สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า คุณมิ้นกับคุณการ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณมิ้นกับคุณการเนี่ยก็เป็นคนที่ลงคอร์ส eBay กับผมอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่ล่าสุดที่ประเด็นประเด็นก็คือในกลุ่มอะที่คุณคุณเจเขาพูดเรื่อง Blue Ocean Red Ocean อะผมก็เลยทำคลิปแนวแนวนี้มา
อืม
แล้วผมก็มาฉุกคิดว่าเอ้ย มันก็คือเกี่ยวกับเรื่อง keyword ผมอยากลงลึกตรงเนี้ย ผมก็พูดจนเราเห็นตัวอย่างเพื่อนๆในกลุ่มที่แบบว่าแก้ไขเอยหรือลงคืนเดียวขายออก ซึ่งคุณก็เห็นอยู่ป่ะที่เขาโพสต์อะ
ใช่
อืม
ใช่ไหมอ่า แต่ผมก็มองอีกว่าบางคนผมทำคลิปดู YouTube แล้วก็ไม่เข้าใจ หรือบางทีก็ดูไม่จบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ดูด้วยก็มีใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs>
ใช่ไหม ตอนแรกไม่ดูเลยก็มีหรือบางคนก็ดูครึ่งๆกลางๆถูกไหมแต่แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอการมานั่งอ่ะ
อืม อืม
มันคุยมันแบบชี้เป้าได้แบบมันชัดกว่า อ่ะ ผมก็เลยบอกคัสเนี่ยห้าร้อยก็คือคนที่เรียนอยู่แล้วแหละห้าร้อยแต่ส่วนหนึ่งก็คือถ้าใครมาแชร์ก็คือเอาไปลดได้กับตัวเครื่องมือ
อืม
ถูกปะก็จริงๆก็มันก็คือเหมือนสอนฟรีอะถ้าเกิดคุณแชร์เครื่องมืออะถูกปะ
ค่ะ
ผมถามหน่อย ตอนแรก คาดหวังกับคำความคาดหวังว่าว่าจะได้อะไรจากไอ้เรื่อง keyword เนี้ย แต่จริงๆมันได้เรื่องอื่นอีกนะจริงไหมแต่เอาเอาแค่
อืม
keyword ก่อน ความคาดหวังกับสิ่งที่ได้คุณรู้สึกว่ามันน้อยมันเท่ากับหรือมันมากกว่าที่เราคิดไว้
มันมากกว่าค่ะ
มันมากกว่า
อืมผมว่ามันมันได้มันได้มากกว่า
อืม
keyword นะการที่มามาคุยกันเนี่ย
อย่าเพิ่งเรื่องอื่น เอาเอาแค่ keyword ก่อน
อ่าถ้าเป็น
อืม
keyword นะได้เห็นลงรายละเอียด
อืม
ชัด
จริง ๆ วิธีมันง่ายไหม
อืมมันเป็น basic ที่อาจารย์เคยสอน
เออ ถ้าคุณไปย้อนดูคลิปที่ผมบอกอ่ะ มันก็สิ่งเดียวกันเลย แต่บางทีเราไม่เข้าใจไม่คิดว่ามันแบบ เฮ้ย มัน เราก็ไม่ได้สังเกตปะ
ใช่อะไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่
ใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมจะบอกเลยคลิปแนวนี้เดี๋ยวผมก็ทำออกฟรีเรื่อย
อืม
ๆ ซึ่งผมมานั่งเห็นความสำคัญไปแล้วคุณว่า
ใช่
โอ้โห แม่งพลาดไหมที่แม่งไม่ได้ดูเนี่ย
อืมพลาด <laughs> พลาดไปเยอะอยู่เหมือนกัน
มันสำคัญนะสำคัญมาก
ใช่ไหม
เรื่องการการหานะ keyword นะ
นิดนึง ไอ้นี้เปิดหัวหน่อย ก่อนที่จะเข้า keyword อ่ะ ผมถึงบอกคุณก่อนว่า มันต้องมาคุยไอ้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 สิบปีขายผิดที่ยังไงก็ไม่รวย ตอนนี้คุณเข้าใจยังพอเรามานั่งคุยกันครบแล้วว่าทำไมผมต้องเกริ่นตรงนี้ก่อน
อืมเข้าใจ
มันมันเกี่ยวกับ keyword ไหม
มันมันเกี่ยวกับ keyword มากๆนะเพราะว่าก็อย่างต้องต้องย้อนกลับไปดูคลิปแล้วกันนั่นแหละทำไมคนถึงแบบทำเยอะนะแต่มันได้น้อย
อ่า เออ
ทำยังไงให้ทำน้อยมันได้เยอะอะ
เออ
ใช่ไหมเออ
แต่มันก็เกี่ยวกับ keyword ผมถึงต้องเกริ่น
ใช่
เพราะถ้าไม่เกริ่นมันก็จะเข้า keyword ไม่ได้
<laughs>
ถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นไอ้นี้จริงๆก็คือขอจบเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวอีกคนนึงต้องไปธุระ บอกบอกคนที่กำลังดูคลิปนี้นะฮะ เอามันมีสองมุมก่อน เอาคนคนกลุ่มคนที่เรียนแล้ว แต่คิดว่าดูคลิปไม่รู้เรื่อง ไอ้คลาสห้าร้อยเนี่ย มานั่งจับมือทำอย่างเงี้ยคุณว่าน่ามาไหม
น่ามาค่ะเพราะว่าเราได้เราได้ส่วนลดด้วยของอาจารย์
อ่ะตรงนี้ก็คือไปลดอยู่แล้วแหละจากเครื่องมือถูกไหมแต่ได้อะไรอีกนอกจากตรงนี้
ใช่ อืมมันก็ได้อย่างที่พี่เขาบอกอะค่ะได้ความละเอียดในการที่อยู่กับอาจารย์เวลาเราไม่เข้าใจอะไรเราก็ถามได้เลย
อ่า แต่ว่าได้เรื่องอื่นนอกจาก
อืม
keyword ด้วย
ใช่ได้เยอะด้วยเลยเวลาไปเยอะเลย
เออ ใช่ไหม
อืม
อ่า ก็คือสรุปว่าสำหรับคนที่เรียนอยู่แล้ว แต่อยาก คือบางทีดูคลิป ผมพูดตรงๆ ดูคลิปมันก็ไม่ได้เยอะเท่านี้หรอก
อืม
จริงไหม
ใช่
ถึงแม้คุณกลับไปดูคุณก็ว่ามันก็ได้มากกว่าในคลิปแหละ จริงไหมเพราะบางเรื่องเราก็พูดบนคลิปไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
อืม
ใช่ป่ะ มันก็ต้องได้บ้าง แต่ว่าอย่างน้อยผมไม่ได้เก็บอะไรมากหรอก ก็คือเอาไปหักส่วนลดได้ด้วย ถูกไหม
ใช่
แล้วกับคนที่ไม่เคยเรียน ebay กับผมอะคลาสนี้แต่คลาสนี้ถ้าคนไม่เรียน ebay ผมเก็บ สี่พัน
อืม
อืม
แต่ถามหน่อยอะสำหรับคนที่แบบเหมือนได้สัมผัสละ ถ้ามาคุยเรื่อง
อืม
keyword เนี่ย สี่พัน แพงไหม
ถ้าได้คุยเรื่อง keyword
แต่คลาสนี้คือ สี่พัน ล้วนๆนะ แต่แต่ถ้าเรียนปกติ หกพัน น่ะมันก็รวมอยู่ในคลาสปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าบางคนบอกโอ้ยฉันไม่ได้อยากไล่อ่ะฉันอยากรู้ keyword ดีจริงเหรอ ขอเรียนแค่ keyword สี่พัน อ่ะเป็นไงคุณว่าเป็นไง ถ้าแค่ สี่พัน keyword
อืม
ถ้าแค่สี่พัน keyword แล้วเป็น eBay อยู่แล้วแล้วมาเรียน keyword เพิ่มหนูว่าคุ้ม
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราลงสินค้าเป็นลงรายละเอียดเป็นแต่ว่าคือเรื่องการขายออนไลน์อ่ะมันเป็นเรื่องของข้อมูลนะคะถ้าหากเราไม่มีเรื่องข้อมูลตรงนี้เราลงอะไรไปแล้วเราเออเรามี keyword ที่ไม่ถูกจุดอ่ะลูกค้าเขาก็ค้นไม่เจอเรา
อืมเนี่ยพูดดีขึ้นนะเนี่ยก่อนเรียนอะ <laughs> อ่ะของคุณนะสั้น
<laughs> คือผมว่ามันมันมันก็ถ้าเรามองเห็นโอกาสเนาะแล้วเราเข้าใจมันเนี่ยก็คือเออเรา
ๆอืม
invest ตรงเนี้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรากลับมาผมว่ามันอาจจะได้คุ้มค่ามากกว่าที่เราที่เราลงลงไปก็ได้แล้วมันก็คือเรามาเรียนกับคนที่มีประสบการณ์จริงเรารู้จักตัวจริงใช่ไหมฮะเราได้เห็นวิธีการทำงานจริงๆ
อืม อืม
เราเข้าใจตรงเนี้ยเราไปต่อยอดได้ไง
อืม
ก็อาจจะเป็นคือเราก็ต้องก็ต้องพัฒนาตัวเองพัฒนา skill ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนกับตัวเองตัวหนึ่งแต่ว่าได้ผลตอบระยะยาวแล้วกัน
โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตนะครับคอร์สเรียนนะครับของ oatonline นะครับ เป็นคอร์ส eBay Amazon นะครับปกติเนี่ยคอร์สเรียนแบบตัวตัวเลยนะครับ สามารถมีสองแบบนะ ก็คือมานัดเจอกันได้นะครับ ที่ถนนสงประภานะครับ ในคาเฟ่ Amazon นะครับ ในปั๊มปตท.นะครับ คอร์สนี้ถ้าปกติเนี่ยชำระเต็มจำนวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Amazon หกพัน บาท อ่าแต่เราจะปล่อยโปรนะครับ เป็นการแบ่งชำระ ไม่พอในประเด็นนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถตัดสินใจต่อได้เลยว่าเราจะเรียนแค่นี้หรือไปต่อนะครับ แบ่งชำระเป็นยังไงนะฮะ เป็นสามงวดนะครับ งวดแรกนะครับ แบ่งชำระที่ เก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียนครั้งแรกนะครับ เนื้อหานะฮะ เอ่อ เตรียมตัวการสมัคร eBay Payoneer นะครับ สอนหาสินค้าขายดี วิเคราะห์ตลาดนะครับ เข้าใจสินค้า eBay keyword เบื้องต้นนะฮะ คำนวณต้นทุน แล้วก็วิธีการประหยัดค่าขนส่งต่างๆ ผ่านชิปปิ้งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยนะฮะ สมัคร ดี เอช แอล Express หรือ เอ่อ ชิปปิ้งเอกชนต่างๆนะครับ สำหรับ eBay นะครับ เหมือนกันครับ Amazon นะครับ เอ่อ แต่ part เนี่ยมันเหมือนเพื่อนได้ลองเรียนแล้วก็เห็นภาพนะครับ และคุณตัดสินใจต่อได้ว่า เฮ้ย จะหมดแค่ เก้าเก้าเก้า หรือไปต่อ Amazon นะครับ เหมือนกันเลยครับ ชำระนัดเรียนนะครับ เก้าเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ สำหรับการเรียน part หนึ่งนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ก็การสมัครเนื้อหา Amazon แล้วก็ให้คุณเตรียมเอกสารนะครับ อ่า สอนหาสินค้าขายดี วิเคราะห์ตลาด ดูแนวโน้มธุรกิจ สินค้าที่คุณสนใจ และหาของขายดีมากๆบน Amazon เข้าใจแนวโน้มสินค้าตลาด Amazon keyword เบื้องต้นเหมือนกัน คำนวณต้นทุนสินค้าหรือถ้าตัวไหนคุณจะขาย Amazon เอฟ บี เอ คำนวณอย่างไร ให้มันถูกต้องไม่ขายแล้วขาดทุน ตั้งราคาโดนค่าธรรมเนียมแล้วยังมีกำไรอยู่นะครับ ในราคาตลาด วิธีการประหยัดต้นทุนในการขนส่งนะฮะ ถ้าใครดู เอ่อ ไปดูคลิปนะฮะ สัมภาษณ์ผู้มาปรึกษา Amazon นะครับ ของวันที่ สอง พฤษภาได้เป็นคลิปที่อัปโหลด สอง พฤษภา สองห้าหกห้า นะครับ เพื่อนคนนั้นเคยส่งส่งสินค้าไปต่างประเทศเนี่ย ไป ไปอเมริกานี่แหละ แพงมาก ถ้าทำ เอฟ บี เอ นะครับ ต้นทุนของพี่คนนี้เขาลดเหลือ สามสิบ กว่าบาทเลย ในการขนส่ง จากเสียไปพันกว่าบาท แล้วพอเราลดต้นทุนค่าขนส่งได้เหลือ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อชิ้น มันก็คือเหรียญหนึ่งอะ เหรียญนิดๆ สินค้าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำราคาสู้กับคู่แข่งได้สบายๆเลยทำอย่างไรนะครับ ก็คือหัวข้อนี้แหละประหยัดค่าส่งสินค้าผ่านชิปปิ้งต่างๆ ลดต้นทุนสู้คู่แข่ง ลดต้นทุนส่งสินค้าไปสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็สินค้าแบบไหนส่ง เอฟ บี เอ หรือสินค้าแบบไหนเนี่ยที่คุณไม่ต้องส่ง เอฟ บี เอ ก็ได้ เราจะให้คำแนะนำนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้ก็อยู่เมืองไทยนี่แหละ ขายได้ค่อยส่งไป นี่คือ part หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Amazon ต่อมาครับ ถ้าคุณโอเคแล้ว เฮ้ย มันไปต่อได้ ฉันอยากเรียนต่อนะครับ eBay นะครับ ก็แบ่งชำระครั้งที่สองนะครับ สามพันสามร้อย บาท เนื้อหาตรงนี้ล้วนๆเลยครับ สำคัญมากครับ วิเคราะห์ keyword ให้ความสำคัญ คุณต้องเข้าใจจุดนี้ ต้องเข้าใจมากๆ นะครับ อ่า หรือถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณรู้เรื่องหนึ่ง รู้เรื่องสามแล้วคุณอยากเรียนเฉพาะหัวข้อ keyword นะครับ ถ้าแบบ เฮ้ย ฉันจะเอาเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย หัวข้อนี้นะฮะ สี่พัน บาท แล้วเรามาคุยกันนะครับ ถ้าสนใจแบบอยากได้หัวข้อนี้หัวข้อเดียวเลยนะ ผมว่าหัวข้อนี้ต้องทำ เพราะผมแนะนำเลยนะ มีเพื่อนที่ทำ eBay มา เขาขาดแค่ keyword ทุกอย่างเขาเก่งกว่าผมหมดเลย เขาขาดแค่ keyword ปัจจุบันนะฮะ ประมาณหนึ่งปี เขาสร้างกำไรนะฮะ ไม่ใช่ยอดขายนะครับ เน็ตเป็นกำไรแล้วนะฮะ ในหลาย ไอ ดี รวมกันนะครับ ทะลุ หนึ่งแสน บาท จากเมื่อก่อนเขาได้กำไรประมาณ น่าจะไม่เกิน สองหมื่น keyword เรื่องเดียวเลยครับ ถ้าใครอยากเรียน keyword ล้วนๆนะฮะ ไม่เอาอย่างอื่นเลย พิเศษเลย สี่พัน นะครับ อ่ะ ตามนั้นนะฮะ เหมือนกันครับ Amazon Keyword แต่ Amazon จริงๆ ผมมองว่ามัน มัน มันต้องเข้าใจแหละส่วนหนึ่ง แต่ผมมองว่ามันไม่ได้สลักสำคัญมากขนาด eBay นะครับ อันนี้ผมมองว่าคุณต้องไปต่ออ่ะ มัน เอฟ บี เอ สำคัญกว่า <laughs> เออ Amazon ผม ผมไม่แนะนำเลยอะ จริงๆอะ ถ้ามาทางนี้แล้วเดี๋ยวคุณก็แล้วแต่คุณต้องไปต่อ แต่ว่าอะ สอนให้เข้าใจ keyword ของ Amazon ตรงนี้ผมไม่ แต่ถ้าสนใจก็ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่แนะนำสำหรับ Amazon คุณต้องไปต่อ ต้อง เอฟ บี เอ ต้องอะไรต่อนะครับ แล้วก็แบ่งชำระครั้งที่สามนะครับ ก็ สามพันสามร้อย นะครับ สอนลงขาย ตรงนี้ผมบอกเลยสำหรับ eBay ไม่ต่ำกว่า สอง ครั้งฮะ บางคน สาม ครั้ง สี่ ครั้งด้วยซ้ำไป ในการลงขายสินค้าบน eBay มีการตรวจการบ้านอะไรเรียบร้อยนะครับ หลังขายทำอย่างไรส่งสินค้าแพ็คสินค้าและสำหรับ eBay นะเพิ่มเติมนะครับ หลังเรียนไปแล้ว หลังเรียนแล้วนะฮะ ทำตามสอน และยังขายไม่ได้นะครับ หก เดือนนะฮะ ผ่านไปนะ ทำตามที่สอนทุกอย่างเลยนะ และยังขายไม่ได้ การันตีนะครับ การันตี ตีต่อเต่า <laughs> คืนเงิน เรียนเต็มจำนวนครับ เอางี้เลยฮะ แน่นอนมั่นใจมากนะครับ มั่นใจมาก แต่คุณต้องทำตามสอนนะฮะ แล้วก็คำแนะนำนะครับ มั่นใจสุดๆนะฮะ อ่า แล้วก็สำหรับ Amazon นะครับ แบ่งชำระครั้งที่สามนะครับ ก็สอนลงขาย พอเราเข้าใจเรื่อง keyword แล้ว เราสามารถมาต่อยอด ยังไงก็ต้อง มันก็ต้องมา เพราะว่าลงตรงไหนอะไรอีกเยอะๆเลย สอนลงขายนะครับ แล้วก็สินค้าตัวไหน สอนส่ง เอฟ บี เอ ก็จะสอนเลยว่า อ่ะ พอเราลงขายเสร็จแล้ว listing นี้เราจะแปลงไปเป็น เอฟ บี เอ นะครับ อ่ะ การพงการแพ็คอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า เอาคำนวณต้นทุน เอฟ บี เอ มันจะมีพวก เอฟ บี เอ ฟรีนะฮะ ตรงนี้ เอฟ บี เอ ฟรีด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ประมาณการส่งของ Amazon นี่ต้องส่ง ส่ง ส่งของไปนะครับ ก็แบ่งจ่ายได้นะฮะ ถ้าเกิดแบบ เฮ้ย หกพัน เลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากลองก่อน ก็ได้ แต่นั่นแหละ การแบ่งจ่ายอาจจะมีดอกบงดอกเบี้ยอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่นั่นแหละ ถ้าเกิดคุณแบบ โอ้ เก้าเก้า แล้วมันไม่ใช่จริตฉัน ก็ไม่ต้องเสีย หกพัน อ่า แต่ถ้าคนไหนแบบมั่นใจเลยกับที่ oatonline นะฮะ จบ จบเลยฮะ คอร์สนี้ดูแลตลอดชีพนะครับ นะดูแลตลอดชีพนะครับอ่า หกพัน ดูแลตลอดชีพ หรือใครนะฮะ ไม่เอาเรื่องดูแลขอ ห้าพัน ก็ให้นะฮะ แต่จบแล้วจบเลยนะฮะ จบแล้วจบเลยอ่าก็ลดให้พันหนึ่งไม่มี support นะครับ ไม่มีนู่นไม่มีนี่นะ จบแล้วจบเลยก็ได้ โอ้โห เยอะแยะเลยนะฮะ ส่วน Amazon เหมือนกันครับ Amazon เหมือนกันแต่ไม่ใช่ หก เดือนนะฮะ Amazon เนี่ยขอ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ยี่สิบสี่ เดือน แต่อีกเหมือนกันนะฮะ ต้องทำการสิ่งที่ผมแนะนำทำตาม ถ้าไม่ทำตามมันก็ผิดกฎนะ ถูกไหม บอกแบบเราแนะนำคุณแล้วคุณไม่ทำอะไรเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปต่อท้ายของทุกคลิปนะฮะ ก็คิดว่าผมจะจัดโปรนี้ยาวๆละนะครับ เพื่อนๆคนไหนก็สนใจได้ แล้วก็อีกนิดนึง เพิ่มเติมอีกนิดนึง เดี๋ยวจะมีคลิปแบบเครื่องมือโชว์นะฮะ เฮ้ย หรืออาจจะอยู่ในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เครื่องมือเนี่ยนะครับ ปกตินะฮะ eBay นะครับ สี่พัน บาท ผมมีเครื่องมือให้กับเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสมาชิก eBay เนี่ย เป็นเครื่องมือ eBay เพียวๆเลย อยู่ที่ เอ่อ สามปี คุ้มอะบอกเลย ก็ตก เพื่อนๆก็หารไป ตกปีละพันกว่าบาทนะครับ ส่วน Amazon เนี่ยปกตินะฮะ เก้าพัน นะครับ เพื่อนๆ Amazon นะครับ ได้ห้าปี เก้าพัน ห้าปีนะครับ ก็ตกประมาณปีละเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับ ผมปล่อยโปรปัจจุบันนะฮะ อัปเดตพฤษภานะครับ หกพัน บาท โปรนี้ได้ทั้งเครื่องมือ eBay และ Amazon ห้า ปี แต่เพิ่มอีกอยากได้ลดไหม อยากลดอีก หนึ่งพัน นะฮะ ขอความกรุณานะครับ ตอนนี้ก็คือ อืม นี่นะครับ คือผมไปเห็นข่าวมานะครับ อืม นะฮะ เอ่อ ตรงนี้ที่ศิริราชนะครับ ศิริราชขาดแคลนเลือด คลิปที่ผมอ่านนี่คือวันที่สองพฤษภานะครับ บางคนติดโควิดนะฮะ คนที่บริจาคบ่อยๆนะครับ ไปไม่ได้นะครับ หลายๆคนถ้าเคยบริจาคเลือดอยู่แล้วคุณก็จะรู้กฎแหละนะฮะ หรือจะดูในคลิปผมก็ได้ หรือคุณไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google ก็ได้นะครับ อ่า นี่คือที่ศิริราชนะครับ มีเวลาอะไรข้อมูลบอกหมดนะฮะ ไม่พอครับ มันไม่ใช่แค่ที่ศิริราชครับ อย่างที่ เอ่อ ที่นี่นะครับ ที่โรงพยาบาลสงขลา ก็ขาดเลือดเหมือนกัน แต่ผมว่าเป็นทุกโรงพยาบาลครับ นะ เป็นทุกโรงพยาบาลจริงๆ เพราะฉะนั้นผมที่ผมอัพราคามาตรงนี้เพื่อบีบนะฮะ ให้คุณว่า ถ้าอยากได้ส่วนลดอีก หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะ จาก หกพัน ทำบุญกับผมครับ ไปบริจาคเลือดและเอาคลิปนี้ให้พยาบาลดูนะฮะ หรือคุณอาจจะไปกับแฟนไปกับญาติอีกคนนึง ขอนะฮะ หนึ่งรูปถ่ายนะฮะ คุณ กับเจ้าหน้าที่หรือพยาบาล นะฮะที่ตอนที่คุณนอนนะครับหรือเอาจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้มีแบบพยาบาลขอแบบเออเนี่ย มีคนเขาจัดโปรเงี้ยบอกเขาไปเลยตรงๆนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยเรามาทำบุญแล้ว เอ่อพี่คนนั้นเนี่ยเขาบอกแบบเขาอาจจะได้ร่วมบุญด้วยนะครับ ส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทตรงนี้ให้คุณไปบริจาคโลหิตที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นศิริราช ก็ได้หรือจะเป็นสงขลานครินทร์โรงพยาบาลสงขลาก็ไม่เป็นไร ที่ไหนก็ได้แต่ผมขอรูปนะฮะเพราะประเทศเราขาดแคลนเลือดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจเครื่องมืออยู่ผมก็ขอโทษจริงๆนะฮะขอ เปลี่ยนนะครับโปรแต่ยัง ห้าพัน เหมือนเดิมถ้าเกิดคุณไปบริจาคเลือดหรือถ้าเกิดคุณไปไม่ได้ ขอให้คนในบ้านหรือคนรู้จักไปก็ได้เอาตรงนั้นมาเป็นส่วนลดก็ได้คือเอาง่ายๆผมอยากได้เลือดสักถุงหนึ่งต่อ หนึ่งพัน บาทที่ผมลดให้อะครับ นะ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยอ่ะไปต่อเลยแล้วกันนะฮะเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือ eBay นะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่หน้าเว็บนะฮะเอาไปเครื่องมือ eBay ตัวนี้นะฮะ มือใหม่ส่วนใหญ่นะฮะบน eBay ไม่รู้จะขายอะไรถูกไหมไม่รู้จะขายอะไรเพราะฉะนั้นเครื่องมือของผมเนี่ยปกติอย่างนี้ฮะ eBay เนี่ยเวลาคุณ search เข้าไปนะ เนี่ยเสร็จแล้วคุณ search เนี่ยผม search หลวงพ่อคูณอ่ะพอเรา search ปุ๊บสินค้าจะเป็นราคาสีดำนะครับแต่ขายได้ไม่ได้เราไม่รู้ ตรงนี้ครับ กด Show Item ราคาสีเขียวคือขายได้แล้วเครื่องมือตัวนี้ของผมเนี่ยพอคุณกดเข้าไปในหมวดนี้ปุ๊บ มันจะเขียวเลยคือคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วอะคุณจะเห็นไอเดียของสินค้าแล้วคุณก็สามารถไปต่อยอดเฮ้ยไอ้นี้เราก็มีเฮ้ยเขาขายได้ตั้ง พันห้าร้อย นะ เฮ้ยเราก็เอามาขายได้นะอะไรประมาณนี้นี่คือเครื่องมือตัวแรก eBay นะฮะง่ายๆโคตรๆเลย ส่วนเครื่องมือ Amazon เอออีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นกราฟนะครับ Google ยุคนี้ยุค สองพันยี่สิบสอง หรือจริงๆมันหลายปีมาแล้วนะครับทุกคนอยากรู้ครับว่าธุรกิจที่คุณสนใจนั้นในประเทศนั้นๆด้วยนะฮะนี่เป็นกราฟของประเทศสหรัฐเลย ภาษาระยะเวลาย้อนหลังสี่ปีนะครับคุณรู้ลึกเลยว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเทรนด์เอ่ยเทรนด์ย้อนหลังสี่ปีหรือแต่ละเดือนเนี่ยมีคนเข้ามาค้นหาธุรกิจนี้เยอะไม่เยอะคุณดูนะ พรมห้องน้ำนะครับ แปดแสนแปด ดูในความต่างนะ search หลวงพ่อคูณเหมือนเดิมนะฮะ หลวงพ่อคูณมีกราฟแต่คุณดูสูงสุดของหลวงพ่อคูณคือเจ็ดร้อยถ้าอย่างเงี้ย คุณจะรู้เลยว่าอืมจริงๆหลวงพ่อคูณก็ขาย eBay ได้แต่ไม่ทำให้คุณรวยถ้าคุณอยากรวยคุณต้องขายอย่างอื่นเพิ่มด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง pencil ก็ได้อ่านดินสอละ ดินสอ เนี่ยดินสอกราฟเป็นยังไงอ่ะขายดีเดือนไหนนะฮะแล้วก็ค้นหาล้านแปดเอ้ยดินสอใกล้ตัวมากๆกูไม่เคยคิดเลยใช่ไหมนะครับนี่คือเครื่องมือวิเคราะห์เทรนด์นะฮะแล้วก็รู้จำนวนตลาดของธุรกิจ คุณจะได้ไปด้วย ต่อมาครับเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะก็จะมีอย่าง Toolbox ตัวนี้นะฮะจะเป็น Sale Estimator ชื่อมันก็ตรงๆเลยนะครับก็คือเอ่อยอดขายแบบประมาณการประเด็นก็คือถ้าเกิดใครดูคลิปช่องผมอยู่แล้วจะรู้ว่า Amazon ดูขายดีที่ ranking การจัดอันดับ คุณถ้าเกิดคุณรู้หมวดหมู่คุณรู้ ranking นะครับคุณสามารถมาเช็คได้เลยว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยนะฮะในหมวด เสื้อผ้า ranking อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย estimate sale per month เขาจะขายได้ประมาณหนึ่งเดือนเจ็ดร้อยสี่สิบสี่เอ้าฉันก็หาได้นี่ฉันก็ขายตามสิอะไรประมาณนี้ตัวที่สองนะครับ Product Research Product Database คุณตั้งได้เลยเอ้ยฉันอยากขาย Amazon หมวดไหนฉันถนัดแนวไหนเลือก ranking นะฮะอันนี้หลักๆเลยนะฮะอ่าใส่ราคาด้วยก็ดีนะฮะแล้วก็เอ่อเรื่องน้ำหนักก็ได้มันจะแบบ list สินค้าขายดีไหมคุณเลยเนี่ยตัวตัวที่ผมขึ้นไม่ก็คือเอ่อตัวพรมห้องน้ำเมื่อกี้ไม่ใช่ห้องน้ำหรอกแต่ผมก็ search ไปเรื่อยๆนี่ก็เขาจะหยิบสินค้าขายดีมาและคุณก็สามารถเลือกได้เลยวิเคราะห์ได้เลยว่าเฮ้ยธุรกิจไหนน่าทำไม่พอครับ keyword อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมเลือกมาคือ coffee tea coffee tea เนี่ยผมโง่มากผมก็ไม่ได้เก่งอ่ะ coffee tea คำที่ผมคิดอ่ะมีคนค้นหาไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่มีคน search coffee สี่แสน coffee ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ coffee pot ก็ไม่ใช่ K ครับเนี่ยเราต้องดูคำที่มันใกล้เคียงก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะข้ออ๋อชากาแฟอ่าเราก็ดูก่อนอ่าตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม tea set อ๋อแต่ของเราเนี่ยไอไอของเราอะเดี๋ยวนะ coffee tea ไม่ใช่ดิอันนี้มันชา coffee ใช่ไหมเออก็จริงๆเอาง่ายๆเลยคน search ก็คือ coffee แหละนะครับหรือเป็นธุรกิจท็อปเดี๋ยวนี้แบบใหม่ไงที่เขาปรุงเครื่องปรุงอะที่มันเป็นถ้วยอะเออเห็นไหมเราสามารถรู้เลยนะฮะหรือเช่นเอ่อเมื่อวานมีเพื่อนมาหานะครับเมื่อวานมีเพื่อนมาหาว่า sandal ผมพิมพ์ถูกป่าวะเดี๋ยวเช็คก่อนนะฮะ sandal เอ แอล อ่ะโอเคตัวนี้นะครับเราก็สามารถเอาธุรกิจนี้มาเช็คใน Amazon ว่า keyword sandal ในตลาดเนี่ยมีคนมาหา สามแสน ไม่น้อย ธุรกิจเทรนด์นี้โตขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันที่ผ่านมา แต่คน search เยอะจริงๆ คือ Sandal Woman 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 เติม S Sandal Woman มีห้อย S Sandal ถ้าคุณได้ keyword พวกนี้เนี่ยสองคำนี้หนึ่งล้านละ นี่คือจำนวนลูกค้านะครับ ถ้าเกิดคุณทำ keyword ตรง โอกาสที่ลูกค้าจะเจอคุณก็ตรง คุณสามารถเอา keyword พวกนี้ไป adapt ได้ทั้ง Amazon แล้วก็ eBay เลย ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับ ปกติผมเก็บ eBay สี่พัน Amazon เก้าพัน ทั้งหมด หมื่นสามพัน แต่วันนี้นะครับ หากคุณเรียนหลักสูตร eBay กับ Amazon กับผม ไม่ว่าจะเป็น เก้าเก้าเก้า ก็ได้นะ คุณเรียนแค่ เก้าเก้าเก้า แล้วก็จะมาแชร์ก็ได้นะครับ อืม ก็คือ หกพัน หรือถ้าเกิดคุณไปบริจาคเลือด ผมลดให้อีก หนึ่งพัน เหลือเท่ากับ ห้าพัน ซึ่งเครื่องมือพวกนี้สามารถที่จะหาสินค้า วิเคราะห์ keyword ทำให้คุณทำการตลาด eBay ได้ง่ายขึ้น หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะทำให้คุณเห็นภาพนะฮะ ทั้งโปรโมชั่นนะฮะ คอร์สเรียน แล้วก็เครื่องมือมากขึ้นนะฮะ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ จบคลิป ขอบคุณครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรนะครับ ทดลองเรียนนะครับ เอ่อ นี่ที่โอ๊ตออนไลน์เนี่ย เราจะมีสอนแบบจับมือทำกันประมาณ สาม ครั้งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมตัด part หนึ่งมาให้เลยก็จะเป็นโปร อ่า เข้าใจตลาด eBay Amazon นะครับ วิเคราะห์แล้วก็หาสินค้าขายดีแบบเต็มๆ แล้วก็เรียนแบบจับมือทำนะครับ อ่า คอร์สนี้นะครับ นัดเจอนะฮะกันที่ Amazon Cafe นะครับ ที่ปั๊มปตท.ถนนสงประภานะครับ เอ่อ จะมีกลุ่มให้มาเข้าแล้วก็นัดหาเพื่อนๆกัน สาม คนนะครับ มาเรียนฟรีแต่เลี้ยงกาแฟนะฮะ อเมริกาโน่นะฮะ กับเค้กผมนะฮะ แล้วก็นั่งเรียนกันไปเต็มๆเลยนะ คอร์สนี้ฟรี ยกเว้นนะฮะ ฟรีแต่ สาม ท่านหารค่ากาแฟกับค่าเค้กให้ผมหน่อย แค่นั้นนะครับ ช่วงนี้นะฮะ จะเป็นช่วงปี เอ่อ ปี หกห้า เดือนเมษายนนะครับ โปรนี้ยังมีอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นอยู่ในคลิปไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่า ขอให้ถามว่าโปรนี้ยังมีอยู่ด้วยนะครับ นะฮะ ก็ติดต่อได้ที่ แอท โอ๊ตออนไลน์ ใน ไลน์ นะครับ โปรพิเศษนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรียนคอร์สแบบออนไลน์นะครับ เอ่อ ก็มีให้ในราคาพิเศษนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับดูคลิปนะฮะ เรียนที่บ้านนะครับ หลังจากที่มีเพื่อนทักมานะครับ อ่า ลดจาก สามพันห้าร้อย ก็คือจะมีโปรให้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สนใจก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ